มื้อแลงเด้อครับเด้อเสียงเขียดฮ้องแล้ว มา น้ำไหลเข้าแล้วเด้อบาดนี้ เริ่มลงมือปลูกกล้วยแล้วครับพี่น้องความสุขของกะทิก็อยู่นี่นะครับอยู่ในกระทะ <laughs> มามามาเด้อบาดนี้ น้ำอีกสระหน่วยหนึ่งก็เต็มแล้วปลาก็เต็มสระอยู่หน่วยหนึ่งแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหน่วย5 ไร่ ปลูก ของหลายอย่างนะครับ บาดนี้เป็นสระของเจ้าของละบาดนี้ น้ำเริ่มไหลเข้าแล้ว รูปเป็นร่างเข้ามาแล้วครับอันนี้คือสระ อันนี้คือสระ5 ไร่ อันนี้ลงพื้นที่5 ไร่นะครับ เป็นสระหน่วยของผมเองครับ บ่ได้ถ่ายเบิ่งเพราะว่าบ่มีน้ำจากอายเพิ่นครับแต่ว่ามื้อนี้มีน้ำแล้ว น้ำเริ่มสิไหลเข้าแล้วครับ สระ5 ไร่ ขอบบ่อ ก็ รวมขอบบ่อด้วยก็จะประมาณ3 ไร่นะครับตัวนี้ อันนี้ลงพื้นที่5 ไร่ น้ำไหลเข้าสระ หลายแล้วบางมื้อนี้ เนื่องจากว่าพายุเข้าตั้งแต่เมื่อคืน น้ำก็เริ่ม หลั่งไหลเข้าสู่บ่อแล้ว มื้อแลง สิบ่มีปลาขึ้นอยู่บ่ครับ ดูขนาดบ่อนะครับ น้ำ กำลังจะเริ่มพื้นบ่อเริ่มจะหายแล้วนะครับ อันนี้ลงมือปลูกกล้วยไปแล้ว และกอไผ่นะครับ เอาซ้ำนี่ละพี่น้อง คลิปหน้าเบิ่งกันไหม อันนี้ก็สิเป็นปลูกพืชเชิง จะเป็นพวกกินหมากกินผลนะครับปลูกต้นคู่สระ อันนั้นก็สิเป็นนาครับ นานี่สิเป็นเหลืออยู่6 ไร่ครับ สิเป็นนาครับสิเฮ็ดนาอยู่นี่ เป็นนาครับ ครับผม เอาจังมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ